มายองดู
มื้อนี้เขาก็สิมาเอาชีวิตรอดอยู่แกล้งเป็นเวลาหนึ่งมื้อเนาะ
มายองใช่
<laughs> เอาดูโฆษณาดูเชียร์ยังกิน
สบายดีพี่น้องอยู่กับผมไอ้หัวยองคือเก่า
อืม
กับจักแนวว่าลายเนาะมาใส่เบ็ดคือเก่านี่แหละมือนี่ก็
มึงเชียร์ยังกิน
ฮะ
มึงเชียร์ยังกิน
บ่ได้เฮ็ดหยังกินกินกันเอง
มึงจะได้กินป่ะ
คือแบบนั่น
อ๋อ เชียร์ดวงแลมโบอ่ะ
คือแบบนั่นแหละทุกคนกันเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละ
ว่าดังๆนี่ก็ได้
แบบมันเป็นอะไรที่ เศร้ามากทุกคน
พนักงานดังไพ่เขาเนาะ สองชั่วโมงบ่เคยติดมันดังไพ่
อยู่ว่านั้นอายเขา
ต้องมีสี่ห้าชั่วโมงขึ้นไป
แล้วแบบนั้นกูอายเขา
เอ้าถึกเลยโอ้มาดเกิน
เอ้า
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ยังหักกระใส่กระถึกเลยตายแล้ว
เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
ไอ้ยังมันไปปอดเวทแล้วมันกระถึกหรือเปล่าเนี่ย
มันหลอดใส่เบสบอเตอร์
โอ้
ไปหมดดวง
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
มันเบ็ดมันบอก
เบ็ดมันเบ็ดมันเบ็ดมัน โอ้มันมานมันมานมื้อนี่ เออได้ยินมันว่าอยู่
มันบ่ถามเลย
นี่ครับพนักงานเสียบเนี่ยเนาะ
ฮะ
พนักงานยายเบ็ด
ผมท้าทายแน่
ฮะ ให้มันลงมาหลินที่ ย้ายไว้ในเบ็ดนะย้ามึงดูถือกับพระเจ้า
บอกให้ลงมาเล่นนะสาวบอก
บ่
สาวบอก
วนได้นำผู้สาวบักนี่มึงจิตัดมือใดผมนะ
ฮะ
มึงจิตัดมือใดผม
จักดิ
แรง
ชิรีวิวตัดผมมึง
บ่มีสีสว่างแล้วบ่มีสีสว่าง
หมดเต้เว้ยเห็นยังนั่นน่ะก็ก้นอยู่เลย ใส่จักลังเลยวะ
ฮะ
ใส่จักลังเลย
สามเดือนจักตัวที่เดียว
กูก็ห้ากับสาม ถ้าเบิ้งไผสิมานกูกันคนละห้าลังก็พอละ พอได้กิน
กินเพื่ออยู่นี่ครับกินเลี้ยงเรา
กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน เสียไว้จะไปใส่
นะโอเคเสียไปยังไงดีกว่า
เริ่มยามแล้วแม่เบนนะเว้ย อ่ะตอนนี้ก็ มาเบิ่งยามหลังแรกมันจะเป็นอะไร หมานบ่มึง
รุ่นรุ่น
อ๋อกูลืมเอากีบมา
ลูก
วิสโลตัสอีกโอ้ย
ถือป่ะ โอ้
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยมันได้ประหลาดเลยตัวหนึ่งนี่ มาได้จากปดมาได้จากปดไปยามก่อนยามลังอื่นก่อน เอาลังนี้ใส่แทนเลย ใส่ใส่แถวเทิงหน่อยก็ได้ ใส่บางเก่าก็ได้
ไม่ใช่วางไหนนี่นะ
ใส่บางเก่าก็ได้
โคนนี้
ก็ว่ามึงยามมึงยานี่ดิ ดึงมึงหินมาสินะใส่บางเชิงหน่อยก็ได้ เขาได้ปลาไหลจากตัวละชูสองตัว เออไปยามกันไปยามนางอื่นนะ ผู้นางหนุ่มผู้
มาน้ำเลย
ที่ได้บ่
มาน้ำ
มึงยามบ่ถึงมึงประมาณ
ยอมเลย
หนึ่งขึ้นมาปลาเครื่องปลาเครื่อง เฮ้ตึกตึกกระถึงหรือวะ ปะโกนโอ้ไอสัตว์เลยก็ยังดีกูละลุ่นเดี๋ยวผมว่าตึกตึกคิดว่าตัวใหญ่ ใช่เดี๋ยวปะโกนปลดไง
ตัวใหญ่เลย
ได้ได้ชูกูได้สองได้ได้
เอาเอาพี่กระเด็นมาเลย
ปาไว้ก้อนหินนะก่อนครับมันน่ะนะขี่กระเดือนเบิดนะ มันก็ ปากกระใส่มันเนาะ เอาปากหับดิ มายามมันเบิดนี่ไหม เรือหลังสุดท้ายกูปะ
กูคือมันใช่วะ
ปะเครื่องรถฮะ
กูคือมันใช่วะ
คือตัวน้อยมามึงมานี่มั้ย
เห็นมาได้สองโตแล้วปลาหลาด
เออปลา
ดึงขึ้นมาหมดเลยก่อน
ปลาได้สองตัว
โอ้โห โอ้ยไม่ขับ
ใช่มันลงถ่ำได้ ไปไว้ท่านก่อนก็ได้พยายามนั่งนั่นให้มันแล้ว
มันจะกินที่ปลาก็ได้
เออพยายามนั่งนั่นนั่งต่อไปนั่น กลับมาอย่าง
นี่บอก
ไปยังเหลืออยู่ กูเป็นคนใส่กูก็หู
แล้วผู้ชายกับพยายาม
ไง กูยามพยาด <laughs> ไป เอาถือปลาป่ะ ปลาเก่งเสีย <laughs> ปลาครึ่ง ปลาครึ่ง
ไอ้ย่า
โอ้ยบักมันปลาโกนนี่เนาะ <laughs> ยามนั้นได้กระถือแต่ปลาโกนได้บักนี่ยามเว้ย <laughs> ตัวใหญ่ได้ ถือใหญ่วะ
ดูแล้วเว้ย
ยังปลาเครื่องโซ่ดูเก่ง ได้ปิ้งยังมาจังไงโอ้โอ้ปัดเต้าโคกแท้ ประหลาด เจ้าเจ้า มันแอกตัวใหญ่เว้ย โอ้คำเป็นทำมาใส่ได้นี่แต่แรกกันแล้ว
ว่าอยู่หน้าที่ต้องขึ้นมา
มาไปมาแก่งถึงมาโซ่มาโซ่มาโซ่ ยังยังยามึงดู แถวนั้นแหละมองได้ไม่ทำก็ใส่ไปรถ มันมีเท้ามันหมดถือ โอ้ปะโกนโอ้มานเว้ยโอ้ยังนั่งได้ก็ถือเว้ยมาโซ่ด้วยประหลาดใหญ่นะ เออ <laughs> อ่าไป มือนี่มันจิมานมาจากมือนี่
เราลงเสียว
ฮะเอาลงไว้เฮือน่ะไว้ให้บักเตอร์ปลด ไว้เฮือนั้นเธอมันเลิกกันนะ ไพ่ประมาณน้ำห้องมือนี่เสียใจแล้วนะ
เอา
<laughs> พี่บ้าบ่
เอาไว้ใส่น้ำ
คือบ่ใช่ทงแยงนั่น มึงพายไปเห็นยังมึง
รู้สิ
พยายามพยายาม เด็ดสุดน่ะ พยายามต่อ
จุกขึ้นนี่จุกขึ้นพายหาหน่อย
เออเท่านี้ก็พออย่าพอจูนเปลือง
มันเป็นข้างไป
พยายามเว้ย
ไม่
โซ่สกิลเต้ย จกประหลาดมาโซ่นี่
ได้จ้า
อย่าจกแต่ปะโกนแล้วมึง เอารุดปะ
โอ้ยใหญ่มึงเลยเดี๋ยว
<laughs> โอ้ไปไปมึงพยายามมันนี่ นั่งนี่เก่ง นั่งใกล้สุด ฮะ บ่มานละมึง พยายาม ยามก็ยังเสียบ
ผมจะไปเสียบลงมามาพยายาม
โอ้ย ยันยันมาจื้อใช่ป่ะ มา มายามเต้ยพนักงานยามเอา อ่ะนาทีถือทงแง่งนั่นมึงกันเนาะ
ตัวไหนตัวไหน
นี่เนี่ยตัวนาเนี่ย นั่นหมดเลยเว้ย ผักกูล่มกับขบกูนี่ได้เว้ย อ่ะรุ่นรุ่น นางนี่กูใส่ป่ะวะ รุ่นขึ้นมา ของ ของนี่ถือประหลาดแล้วของ
ไม่พอมีเลยไม่ไหนทำไม่ไหนทำ
โอ้ เสียบเนี่ยใหญ่เพื่อนเว้ย เอาเข่าเอาเข่าทำคือเอาด้วย ไปนางต่อไป
ขึ้นเจ้า
ขึ้นแล้ว โอ้ยแต่เดียวอีกแล้วบักเด็ก เอาแบบโจ๊กคือช่วงแรกอะนะเดินกันมากระถือก็ถือกันนะ
ไปไหมครับ
นี่ใช่ปะผู้อยู่ไกลผู้แบบนี้นะ ใกล้ๆพุ่น
ยามยามนำไง
เมนูก็คือเก่าเนาะปิ้งปลาคือเก่า
เอาเลย
<laughs> มีแต่ปิ้งปลาดิเลย
กินแต่ปลา
ปิ้งปลาหลาดด้วยจากโตอ่ะ
ที่มันแล้วประหลาดนะเอาออกมาแล้วแหละแต่เอาแล้ว
อ่า
ก็ยังไงอยู่นะ
เอาตัวใหญ่นะซูมมาสวมลงกัน
มันเป็นแท้ไหม
ตัวได้ใหญ่ๆชุดนะ ไม่ไข่ใช่ไหมจ๊ะ
มันสิบ่ยังโคโตในนี่
ฮะ
อย่าถามหาว่าตัวใดน้อยตัวใดใหญ่
ให้มันได้กลับเพื่อนนี่ขาเมื่อผู้ดอกตอนนี้นะกินให้มันอิ่ม
มันมีเขา
กินอิ่มไม่ต้องว่ากัน
นาทีถือมีดมามึงถือมีดมาอยู่เตย
ถือกันนะ
ฮะ
ถือ
ถือเอามีดเตย
ผง
เอาไปมีดมา
เชฟ
ไอ้หัวหางบัวแดงห่างเฉียดในเบิ่งไปเอามีดมา
ทางมาแดงใช่
ไปเอามีดมา
โอ้ยมีดมาเพราะว่า มีดใช่
ถุงใหญ่นะ ระวังโทรศัพท์เด้อ
โจกเขามามีระเบิดอยู่จัง บ่ทอหินระเบิดใช่ปะจ๊ะ
หินระเบิดเด้อ
โอ้ย เห็ดพอขั้นเขียวมันบ่เขาเนี่ยดอก ปาดปลา
เป้าได้หมิ่น
ชวด เขามันตั้งข่าวอยู่แล้วมึงได้ปาดมึงอย่าเนียน เดี๋ยวให้มันของกันเลยเว้ยหยุ่งเลยปลดเนี่ยคือ
ข้างหน้ามึงกับแป้งก็มาสุก
อ่าเห็ดไป เบ็ดแถวใต้น่ะรอยามนะเว้ย เต้ไปยามเบ็ดปะ โอ้ กูทีมท้องแยงมาใส่สู
นี่ละ
เอามา
เอาเด้เปล่าไอ้หัวไอ้หัวยังใส่สมาธิอยู่
สมาธิเพียงสมกัวป่า
บาดมือตัวเองเห็นเลยครับ
ตะโกนทางหลังกูปี เฮ้ยไปไปยามเบ็ด
นี่
นี่
รถไฟ
สายใต้นี่
รถ
เบ็ดไทยกับยามเก่ามากับมาโฮมกันคือเก่า
นี่
กูพลาดติตายนะโทรศัพท์ตก ฮะ เออปีหน้าก่อน หาเงินเดือนออกก่อนเลย เอาเบ็ดไปใส่เบ็ดเกี่ยวได้ ปลดเอาจะดีเบ็ดเกี่ยวในนั้น ยกขึ้นมาให้เบิ่งดูปลาเคิง กูว่ามันนี่สามมื้อแล้วปลาเคิงยังบ่ได้อีกตัว แต่สถานีก้อยก็เอานะเว้ย ปลาโกนบ่ถือบ่ โอ้ยแม่นตายความนั้นมันถือวินบินหนึ่งเนี่ย
บินบินมันนี่ก็ไข่แน่เลยผม
ปลดง่ายถือเลิกมันก็ปลดง่ายปลาโกนปากมันกว้าง ยายเบ็ดของในทีมลงนะยามนะบ่จะ <laughs> ตั้งมานปรากฏนี่มึงดิ มึงยามมาได้ปลาหลาจากตัวหรอวะ เอาดีแล้วเอาดี ย่างกระเบิ่งนี่เด้อ หมื่นกิเท่าหรือพอแห้งนะ ประหลาดปะ ประหลาดแล้วขนาดนี้เนาะ นาน เฮ้ยตัวแรกของมันเว้ย ประหลาดตัวแรกของมัน
ยามเป็นประหลาด
บอกว่ามันยามได้นี่
แล้วก็ยามได้ประหลาด
เออเอาใส่นั่นมาเลยใส่ทั้งหินน่ะ
เอาเข้าไป
เออกันหลังนี่ดิ เออแถวเทิงผมบริยามปะ ไปปลดปลาก่อน โอ้ยหลังนี่ถือปลาโกนเว้ย มาปลดเอาดู กูยังไปแต่ที่กูยังถือ ปลดละใช่เด้ กลับก่อนเว้ย
ที่ขั้วยามเลยเหรอ
มันบ่มีคนยามเนี่ยเต้ยไปยาม สองหลังน่ะก็ไกลๆไป ไปพยายามนี่ก่อน ปลาเครื่องคือสิเป็นความฝันของกูเบิ่งทรง บ่ได้กิน ปลาเครื่องมาถือเบ็ดป้อมกูก็ยอม นึกขึ้นมาประหลาดนะ ของบ่ ดึงไปตามน้ำไหลมันจะบ่ของ โอ้เบิ่งปลาขาว หามเอ้ย ยามกูถือมองน้อยนะ พี่พี่พี่ล้างลมเลย ล้างเทิงแล้วจังยามมันสองหลัง ยามหลังสุดท้ายนี่ รีวิวดู
ใหญ่ใหญ่อะไรปะมา
รีวิวดู
ก็ ประมาณนี้ครับทุกคนการเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ไม่มีอะไรมากเนื่องจากสถานการณ์ ความเครียด
หิวข้าว
หิวข้าว
<laughs> ยังไม่ได้แดกข้าวเช้า
ก็อะไรนะครับ มาเราจะ
เนื่องจากไปเล่นมาทั้งคืน
เอาชุบไปก็
แดกแต่เบียร์ไม่ได้แดกเขาเลย ถ้าอยู่เพื่อนก็ยังไม่ได้อยากเขาเลยนี่นะ พยายามมาหาอยากเขาเลยนี่
มันแซ่บเลย
<laughs> มาเห็นแต่ตัวเองอยากเขาอยู่
อะไรวัตถุพีนครับวันนี้นะ
อย่านะเขาบ่ฮู้ดอก เขาฮู้กระช่างนะก้อนหินซื่อ
ได้มาทำดีวะ ได้ได้ทำดีละ พอแต่มันบ่ใหม่นะ
ๆเอาเอาแบบให้มันแซ่บๆเด้อ
ได้ครับอะไรคือแบบอืมทุกคน คือแบบว่า ลำบากเราโดนนั่น เราถูกไล่มาจาก บ้านเพื่อมาอยู่ที่ป่า
คือขับไล่วะ
ล้วนแล้ว
<laughs> ล้วนนะมันยังเบอร์เบียร์เมื่อคืนยังบ่สวงอยู่เลย
เบอร์เบียร์กับเบอร์เมียด่านะครับทุกคน ประมาณนั้น
<laughs> ก็ว่าอันหลักๆนี่คือสิเป็นเมียด่าเลยล่ะ เมียด่าแล้วบ่ได้กินข้าวอยู่เฮือนนะเบิ่งทรง
เบอร์มันเลย
กินข้าวบ่ลงเลยเบอร์มากินอยู่พี่
มาทุกคนมา
เบอร์มาดิเบอร์มาดิแล้วแล้วกูสิบอก
อาหารเที่ยงของพวกเรา
ฮุกโตไปเลย
ฮะ
น่าจะน้อย
ประหลาดนะ ปะโกนนะ
โอ้
เออปะโกนมันติดอยู่ในแง่งตัวเก่าก็มีเด้
หาโต
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
เย็นด่างเลยกู เย็นแต่ด่าง <laughs> หน้ากูเปียก
ให้มึงนั่ง
ชูอะไรให้กูนั่ง
โอ้สิบสามนาทีว่าชูว่ากินข้าว
อืม
รีวิวความแซ่บดู
โอ้แซ่บได้ดิ นี่ครับเว้ย
น่ะ
ให้น้ำลายเลยนะ
เฮืองเฮืองมันบุ้ยบุ้ยป่าบ่ ตำหอยวะ